โอ้งามโชควิ่งมานะครับผม โอ้วิ่งเลยนะ โอ้โหตามสายกระจายครับผม
นี่ขึ้นตรงนี้ง่ายเลยขึ้นตรงนี้ขึ้นตรงนี้ไงขึ้นตรงนี้ง่ายเร็วเร็ว ขึ้นมาขึ้นมา
ไม่ยอมขึ้นครับ
ไม่ยอมขึ้นครับไม่ยอมขึ้น
ไม่ยอมขึ้น
ไปไปกลับบ้านกลับบ้านกลับบ้านพอเดี๋ยวกลับบ้านกลับบ้านกลับบ้าน กลับบ้านกัน
โอ้กระบาดไม่ได้ตอนนี้ขึ้นยังขึ้นไม่ได้นะครับ ไม่ยอมขึ้นนะ
เร็วเร็ว
นั่นไงลื่น นั่นไงลื่นล้มเลยลื่นล้ม
ยิน สวัสดีครับ อยู่กับพวกเรา Ole Fc Thailand ครับ นี่ เราผมม่วงเขาเด่น ตอนนี้เราเดิน ออกจากบ้านมาก็จะสุดหมู่บ้านนะครับ เอ่อเป็น ครั้งแรกเลยนะครับที่ งามโชคจะได้ อ่าเลี้ยวเลี้ยวซ้ายทางนี้นะเลี้ยวซ้าย เลี้ยวเลี้ยวซ้ายเนี่ย มันเป็นเส้นทางอ้อมหมู่บ้านนะครับ เพิ่งงามโชคไม่เคยไปครับ งามโชคจะไปแต่เลี้ยวขวานะครับ กับไปตรงนะครับ ซึ่งไป ไปทางนี้นะครับก็จะเป็น เอ่อ คลองส่งน้ำนะครับ คลองส่งน้ำเนี่ยเป็นแบบ ตอนที่ควานน้อยเด็กๆนะครับเป็นเด็ก ชอบไปเล่นนะครับ เขาจะสูบน้ำขึ้นมาใช่ไหมครับมันจะมีท่อ ท่อใหญ่ประมาณนี้แหละครับ ตั้งสูบน้ำแล้วน้ำมันพุ่งครับเหมือนเหมือนน้ำพุนะแล้วเราเป็นเด็กนะครับก็จะพากัน แอบไปเล่นครับไม่ได้บอกพ่อแม่หรอกพ่อแม่ไม่ให้ไปครับกลัวกลัวเล่นน้ำแล้วก็จมน้ำอย่างเงี้ยแล้วก็แอบไปเล่นครับสนุกมากครับผมเลย เป็นช่วงเนี้ยช่วง ช่วงเขาทำนาอย่างเงี้ยครับนาข้าวอย่างเงี้ย น้ำน้ำฝนฝนแรงอ่ะเป็นช่วงฝนแรงฝนไม่ค่อยมี เขาก็จะ สูบน้ำเข้าเข้าเข้านานะ ทีนี้เราจะพางามโชค ไปเล่นน้ำครับ คืองามโชคตั้งแต่ งามโชคตั้งแต่มาอยู่บ้านนะครับก็ เพิ่ง เพิ่งเคยมาวันนี้ครั้งแรกนะครับจะไปเล่น น้ำ เขาเรียกไงน้ำคลองครับน้ำคลอง เดี๋ยวเรา ไป ไปดูเอ่อที่ที่น้ำคลองกันเลยนะครับผมไปไปเลย
ตอนนี้เราก็มาถึงน้ำคลองนะครับ โอ้ตอนนี้ น้ำคลองเหลือนิดเดียวปิดหมดแล้วครับปิดแล้ว ตอนนี้พ่อก็มาถึงแล้วนะครับ
เฮ้ย ไอ้บ้าเอ้าเรามาไม่ทันน่ะ เราเรามาไม่ทันน้ำ เขา ปิดแล้วอ่ะท่านผู้ชม น้ำปิดแล้ว โอ้ ปกตินี่น้ำจะเต็มนี่เลยครับก็เปิดมาเนาะแล้วตรงนั้น ตรงนั้นมันเป็นมันเป็นน้ำพุมันเป็นน้ำพุแล้วจะพากำโชคเล่นตรงนั้นอ่ะ ทีนี้เขาปิดแล้วอ่ะ มาไม่ทันอ่ะ นี่ก็ยังไม่สายนะประมาณแปดโมงเช้าแล้วเนี่ย เออทำไมปิดน้ำเร็วจังพอๆกันเลยมั้ง น้ำโชคกินน้ำอยู่นะครับ อืมน้ำคลองแล้วเนี่ย แต่บอ เย็นสบาย ไม่กล้าลงนะครับเพราะมันมันลื่นนะ ว่าจะพากันชอบเล่นน้ำพุเอ๊ะ โอ้ยโอ้ยนี่นี่ตัว เอา เอาโอ้ยโอ้ยเป็นการลงเอาโอ้ยเป็นการลง มามามาเลย มาละอ่านอ่านครับครับ ครับครับ เอา โอ้ โอ้ยมีแห้งเสียดิเอา
โอ้ลมแรงมาก
น้ำคลองน้ำคลองพี่น้อง โอ้ย มันพุกเทมันน้ำคลองเนี่ย ทางนี้ทางนี้ เร็ว ทางนี้เร็ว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  ทางนี้มาเร็วมาทางนี้ก่อน โอ้
โอ้เดินเร็วมากเลยครับ นี่ครับก็เดินในน้ำคลอง โอ้โห โอ้โห น้ำกระจายครับผม อืม โอ้โห
โอ้ถึงใจถึงใจ ถึงใจถึงใจ โอ้ถึงใจ เอ้ยถึงใจหลายวะ เออ
โอ้โห วิ่ง
ทางนี้มาทางนี้ เออมาทางนี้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 เร็วเร็ว มาทางนี้มาพ่อทางนี้ มามา เออพอแล้ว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  พอแล้วพอแล้ว
ขึ้นได้หรือเปล่านะครับ
ขึ้นมา โอ้ยอ้วนเลยอ้วน
ขึ้นได้หรือเปล่า
เอาอ้วนนะ เอาอ้วนนะ อ้วนนะอ้วนนะ อ้วนมา อ้วนมาทางนี้ทางนี้เร็วเร็วมา
ขึ้นไม่ได้นะ
มา
โอ้พอเรียกขึ้นแล้วนะขึ้นได้หรือเปล่านะ โอ้โหขึ้นไม่ได้ครับหนักท้องเลยโอ้โห
เอาเอาเลือดนะเอาเลือด
ลื่นด้วยท้องด้วยนะ อือ
เอาอ้วนเอาเลือดเอาอ้วนเอาอ้วน
อือ
เอาอ้วน เอาอ้วนเอาอ้วนแล้ว
อือ อือ
อ้วนแล้วอ้วน
อือ
อ้วนแล้ว อ้วนเก่งอ้วนเก่ง
เออโหขึ้นได้
เออเก่ง สนุกไหม สนุกไหมลูก มันไม่เหมือนน้ำเอ่อ น้ำมูลเด้เป็นเหมือนน้ำน้ำสระเด้ เป็นน้ำคลองเนาะ อ่ะ เจ็บหนักแน่นอนเลยเมื่อ
คุณโจจะเดินไปไหนครับดู
เดี๋ยว เดี๋ยวเราจะปล่อยให้เขาเดินไป ก่อนเลยนะครับว่าเขาจะทำอะไร เขาจะลงหรือเปล่า เดี๋ยวจะรอดู โอ้ย เอาเอา เอาถึงใจถึงใจ ได้ได้ ได้ได้ เออ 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 เออ
โชคจะขึ้นฝั่งนี้นะครับ
ไปไหนนี่ อ่า ใช่นี่ ที่ต้นไผ่บ่ ฮะ ต้นไผ่บ่ อยากมาฝั่งนี้เด้เนาะโอ้นี่นี่นี่ต้นไผ่ครับท่านผู้ชม ดูครับผม นี่นี่ยอดไผ่ โอ้ โห งามโชคเจอ ดูครับยอดไผ่ครับถึงว่าทำไมอยากข้ามมาฝั่งนี้ กระโดดข้ามคลองมาเลยนะครับ เขาเรียกลักข้ามคลองนะฮะลักข้ามคลอง โอ้ย ไผ่แถวนี้นะครับมันไม่ไม่ค่อยมีช้างมากินเพราะว่า ช้างส่วนมากเขาจะเดินไปเส้นนู้นแล้วก็เดินลงไปที่แม่น้ำมูลครับแล้ว ไผ่ก็จะ เอ่อไม่ค่อยเขียวสดอย่างนี้เพราะว่าช้างมีรอยช้างกินตลอด แต่ตรงเนี้ย ไม่มีรอยช้างเลยครับ ดูสิครับ แนวโชคเชือกเล็กเชือกเดียวด้วยครับมากิน เขารู้จักเนาะรู้จักว่าเออตรงนี้มัน มันมีของกิน อร่อยอร่อยถือว่าทำไมงามโชคจะข้ามหลายครั้งแล้วเนาะ เสียดายน้ำคลองเออ เขาปิดก่อนเนาะปกติถ้าเขายังเปิดอยู่น้ำมันก็จะจะเยอะกว่านี้หน่อยช้างก็จะเล่นแบบสบายกว่านี้ อ้าวไปไหนอีกวะนี่ ไปไหนอีก อะไรอีก จะลงอีกบ่ ฮะ จะไปไหนนี่เดินวนไปวนมาเนี่ยฮะ ฮะ พาพ่อมาเนี่ย โอ้อยากลงน้ำอีกแล้ว อยากลงน้ำ แบบจะชวนให้พ่อลงด้วยนะ แต่ลงน้ำมามาลงน้ำมามามา มาลงน้ำไปไปลงน้ำไปไป ไปลงไปไปไป ไป เออไป โอ้ อยากให้คนลงไปเล่นด้วยนะ เอา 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 โอ้ยน้ำแห้งหมดแล้วเนาะล่ะ เดี๋ยวคลิปหน้าเราเราจะมาใหม่ให้น้ำมันเต็ม เต็มคลองเลยเราจะมาอีกรอบหนึ่งครับอืม
เดี๋ยวงามช้อปปิ้งมานะครับผม โอ้โหวิ่งเลยนะ โอ้โหตามสายกระจายครับผม
นี่ขึ้นตรงนี้ง่ายเลยขึ้นตรงนี้ขึ้นตรงนี้ไงตรงนี้ง่ายเร็วเร็ว ขึ้นมาขึ้นมา ฮะ
ไม่ยอมขึ้นครับ
ไม่ยอมขึ้นครับไม่ยอมขึ้น
ไม่ยอมขึ้น
ไปไปกลับบ้าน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  กลับบ้านกันโอ้
โอ้โหวาดไม่ได้ตอนนี้ขึ้นยังขึ้นไม่ได้นะครับ ไม่ยอมขึ้นนะ
เร็วเร็ว
นั่นไงลื่น นั่นไงลื่นล้มเลยลื่นล้ม
เด็กน้อย ลงเลยไป ไม่ยอมขึ้นครับไม่ยอมขึ้น
ไม่ยอมขึ้นครับพอเรียกแล้วเรียกไม่ยอมขึ้นนะครับ ถูกนะครับจะขึ้นได้หรือเปล่าจะขึ้นได้หรือเปล่าอุ้ยอุ้ย
ใช่ไหม
โอ้โห
มันจะขึ้นไม่ได้ไม่ยอมขึ้นทันที โอเคครับผมเดี๋ยวเราเจอกันคลิปหน้านะครับ เจอกันคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้นะครับโอ้สนุกงามโชคถูกใจงามโชคมากเลย ตอนนี้ก่อนสวัสดีครับผมครับกดไลค์กดแชร์แล้วด้วยนะครับกดไลค์กดแชร์ด้วย อ่ากด subscribe ให้ด้วยนะครับ สวัสดีครับ